สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนปังแล้วคุณหญิงอุไรถูกรางวัลที่หนึ่งทำตัวไม่ถูกออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยมีผลการออกรางวัลดังนี้รางวัลที่หนึ่งรางวัลละหกล้านบาทออกเลขเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดรางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลละ สี่พัน บาทออกเลขเก้าสี่สองและศูนย์หกหนึ่งรางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลละ สี่พัน บาทออกเลขห้าศูนย์เก้าและสี่แปดห้ารางวัลเลขท้ายสองตัวรางวัลละ สองพัน บาทออกเลขสามศูนย์ล่าสุดพบคนถูกรางวัลที่หนึ่งโดย เฟซบุ๊ก Chanon Nimnaun ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าปังแล้วคุณหญิงอุไรรางวัลที่หนึ่งยั่วยั่วจ้าอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลทุกท่านด้วยนะครับอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ